โรงเรียนสหศึกษาแห่งหนึ่ง มีนักเรียนหญิง 23 ส่วน 39 ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ถ้าผลต่างระหว่าง นักเรียนหญิงและนักเรียนชายเป็น 105 คน โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน นี่ก็บอกว่าเป็นหญิง 23 ส่วน 9นะหญิง 23 ส่วน 23 ส่วนอะไรไม่ใช่ 23 ส่วน 9 23 ส่วน 39 เพราะนั้นก็ต้องเป็นชาย อันนี้หมายความว่าถ้ามีนักเรียนทั้งหมด 39 คน ก็จะเป็นหญิง 23 คน ก็จะเป็นชายกี่คนนะก็ต้องเป็นชาย 16 คนนะก็ต้องเป็น 16 ส่วน 39 เพราะนั้นก็มีทั้งหมด 39 ก็เป็นชาย 16 เพราะนั้นเขาบอกว่ามันต่างกันเท่าไหร่ล่ะจำนวนหญิงและชายเนี่ยต่างกันระหว่างต่างกันเป็น 105 เพราะนั้นต่างกันก็คือ 23 ลบ 16 ก็เหลือได้ไปแล้วเป็น 7นะก็ได้เป็น 7 เพราะนั้นจาก 7 เนี่ย 7 ก็คิดเป็นอะไรล่ะ 7 ส่วน 7 ส่วนก็คิดเป็น 105 คน เพราะนั้น 39 คือทั้งหมด 39 ส่วนก็คิดเป็นก็ 39 คูณ 105 ส่วนด้วย 7 ได้เท่าไหร่ก็เป็นคำตอบก็ตัดกันเนี่ย 7 1 7 7 5 35 ก็ 39 คูณ 15 ได้เท่าไหร่ก็เป็นคำตอบ